สวัสดีครับ
พี่หวาน
อือฮึได้ยินไหม
สัปดาห์ที่แล้วให้หุ้นเด็ดมาเยอะนะ
ก็
เด็ดกันต่อไหม
ผมอาจจะปรับปรับหรือพักนะ
<laughs>
คือคือวันสัปดาห์นี้เองเนี่ย
ค่ะ
เราดูสังเกตจากตัวระดับ index เนี่ยขึ้นมาที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุด ซึ่งเป็น target แรกก่อนก่อนนะนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็น หนึ่งสองเก้าหก
ค่ะ
เพราะงั้นก็ถูก take profit ลงมา เราก็อยากจะมองเห็น support อยู่ที่บริเวณแถว หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งสองหกหก อาจจะปรับหรือว่าพักลงมาแถวเนี้ย
ค่ะ อืม
นะครับ เราเราเห็นเป็นภาพอย่างนั้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศของการเก็งกำไรหรือว่าการเล่นเนี่ย หุ้นหุ้นที่ขึ้นมาเยอะก็จะมีความเสี่ยงถูกขาย
ค่ะ
นะครับ ถูกขายลงมา take profit กันระยะสั้นๆนะนะ
take profit กันนะคะ อืม
แล้วก็ในขณะที่หุ้นตัวไหนที่ดูแล้ว laggard กว่า หรือว่าพักตัวมาก่อนหน้านี้เนี่ย ก็อาจจะทรงทรงตัวหรือว่ากลับตัวขึ้นมาแทน เหมือนกับการเปลี่ยน
อย่างเช่นปตทสผเนาะที่ laggard ไปสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่
ก็มาแทนอืมอืม
หุ้นหลักใหญ่ๆ อย่างเงี้ยอาจจะยัง laggard อยู่นะ
ค่ะค่ะพี่หวานว่าตัวไหน
แต่ก็
laggard แล้วน่าจะมาค่ะ
laggard แล้วน่าจะมาอีกเหรอ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เอ่อยังยังยังคงมองหุ้นเดิมๆอยู่
ตัวไหนตัวไหนลืมแล้วล่ะ
อย่างอย่างโพลีนนี้ก็ถือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
ขึ้นน้อยกว่าชาวบ้าน
ที พีไอพี
กลุ่มพลังงานเกือบหมดเลย
อาร์ ค่ะ
เกือบหมดเลยก็ยังโอเคอยู่นะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ที พี ไอ โพลีนี่ขึ้นมาเมื่อวานเท่านั้นเองพี่หวาน
อืม
พี่หวานให้กรอบเขายังไง ม่อนจำได้ว่าถ้ายืนสิบสองไปต่อนี่มันยืนสิบสามจะไปต่อแบบไหนคะ
ที พี ไอ โพลีนก็ขึ้นขึ้นมาได้ในระดับที่ต่อเนื่องกันอยู่พอสมควรนะนะจากเดิมที่เรามองเขาเบรกสิบสองเขายังไม่เบรกแล้วเขาเบรกมาก็ไต่ระดับค่อนข้างจะดี
ค่ะ
ก็มี support หลักๆก็จะอยู่ที่สิบสามบาทถ้วนๆกับ สิบสองจุดแปด นะ ยังคงอยู่แถวๆนี้อยู่
อืมรับนะสิบสองแปดถึงสิบสามนะคะ
ก็ยังอยู่แถวๆนี้ก็ถือว่า ขึ้นช้าๆอย่างนี้จะดูดีกว่าที่จะขึ้นแรงเป็นลักษณะของการเก็งกำไรซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งมันจะทำให้ เกิดเกิดเกิด ความเสียหายเกิดขึ้นกันได้ ผมชอบหุ้นที่ที่ sideway อย่างนี้จะดีกว่า
อืมไซเวย์นี่น่าจะเป็นลักษณะกรอบ
นะขึ้นมาหวือหวาเลย
สิบสองแปด สิบสาม ถึงเท่าไหร่นะคะ
เอ่อ สิบสองจุดแปด ถึง สิบสาม นี่จะเป็นแนวรับเขานะ
ค่ะต้องเข้าไปที่
เอ่อส่วนแนว
สิบสาม ประมาณ สิบสามห้า หรือ สิบสามหก
แนวต้านเหรอฮะ
ค่ะ
แนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ก่อนนะ ก็
สิบสามบาท
ระยะสั้นๆก็คงจะ จะจะจะยังไม่ยังคิดว่ายังอาจจะยังไม่ผ่าน สิบสามจุดห้า นะ แต่ไม่น่ากังวลใจกรณีที่เขาปรับตัวลงนะ
อ๋อ
ผมไม่ได้กังวลใจตัวนี้นะ
เพราะเขายังต่ำอยู่ใช่ไหมคะ
ค่อยไปอะฮะ
อ๋อก็ค่อยไปค่ะ
คือคือไม่ไม่ไม่ได้หวือหวามากๆอะนะ
ค่ะ เอ๊ะทำไมพี่ถึงเลือกตัวนี้มาล่ะคะ ที่ที่แนะนำทางด้านเทคนิคคะ
คือคือด้านเทคนิคไงฮะ อย่างที่ได้เรียนไปเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือเป็นด้านเทคนิคเพียว
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ส่วนในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ยเรามองเอ่อในในแง่ของ price per book มากกว่าก็อาจจะดูต่ำสักนิดหนึ่ง
อืม
อาจจะดูประกอบตรงนั้นก็ได้
ค่ะ
นะ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายมาในระยะหลังๆมาก็ดูยังมีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีการ เอ่อเข้าเข้ามาซื้อเป็นบางครั้งนะครับสายสัญญาณตรงนี้เราจะเห็นได้
วอลุ่ม ค่ะ ค่ะ
มากพอสมควรถึงแม้ว่าจะขายหนักๆลงมาส่วนใหญ่ที่ที่วอลุ่มก่อนหน้านี้ย้อนหลังกลับไปประมาณเดือนกลางปีนะ
หลักแสนหลักล้านเองเนอะ
ขายหนักๆแต่ แต่ก็มีแรงซื้อเราจะเห็นภาพอย่างนั้นคือขายหนักมีแรงซื้อขายหนักมีแรงซื้อ
อืมค่ะ วันนี้ตัวโพลีนนี้วอลุ่มประมาณยี่สิบสองล้านทั้งซื้อทั้งขายนะคะ
ครับ
หุ้น อืมก็มามาติดเชลฟ์แล้ว
ก็คือคือคือเขาก็ยังนิ่งๆทรงๆตัวอยู่ก็ไม่ไม่
พี ไอ
ไม่ใครใครใครที่คือคือตัวนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตต่อเนื่องดีกว่า
ค่ะพี่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วอืม
อืมก็ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจมากนัก
ค่ะค่ะ
นะครับก็ยังมองตัวนี้ที่ที่ดูดีอยู่
เชียร์อยู่ตอนนี้อ่ะ
แล้วก็ในกรณีของหุ้นพลังงานอื่นๆอย่าง
อืม
อย่างสผ.เองปรับตัวลงมา ก็ถือว่า เอ่อยังยังน่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ค่ะพี่
คือคือการปรับตัวของเขามาไม่ได้ปรับแล้วลงลูดลงไป
ค่ะ
การปรับของเขาเป็นการปรับเพื่อขึ้นต่อ
อ๋อค่ะ
ต้องต้องต้องมองในในมุมมองอย่างนี้
ค่ะ
ถูกไหมหลายๆท่านที่ชินกับการเล่นเก็งกำไรอาจจะมองปรับลงก็คือลูดไปเลยอย่างนี้ยังยังไม่ใช่สไตล์แบบนั้น
อ๋อค่ะคงคงไม่ลงเนาะอืมปรับเพื่อที่จะขึ้น
ปรับเพื่อที่จะขึ้นต่อมากกว่านะจะเป็นอย่างนั้นไป
อืม ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นการไซด์เวย์ออกด้านข้างไปเพื่อที่จะรอปัจจัยอะไรสักอย่างหนึ่งหรือก็เป็นการสร้างฐานราคาแล้วก็สุดท้ายก็ยังยังยังเป็นในทิศทางที่เป็นเชิงบวกอยู่
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะฮะเพราะว่าหุ้นหุ้นที่ให้ไปส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับตัวในเชิงสายสัญญาณเทคนิค
อืม
นะครับ
มีตัวอื่นอีกไหมพี่นอกจากสผแล้วก็โพลี
สผ.โพลินผมผมยังยังเน้นอยู่ในตัวเอ่อเดิมๆก่อนละกัน
สองตัว ค่ะได้ได้พี่
ถ้าหลายตัวแล้วเดี๋ยวมันจะ
จ้าจ้าเดี๋ยวจำไม่ได้ค่ะ
พอกำกลับกลับเข้ามาอีกผมผมจะ
<laughs>
งงไป
ได้ได้ตัวตัวที่พี่ให้ก็ตามมาทุกอาทิตย์ก็มาเรื่อยๆนะพี่นะ
หลายๆหลัก ก็ก็มาอยู่ดีพอสมควรตอนนี้อาจจะหันไปเล่นหุ้นไซส์เล็กๆกันหลายๆตัวที่ยังไม่เคยขึ้นมาที่
ก็ก็ดีนะอืมดีดี อืมดีดีดี
laggard กว่าตลาดเยอะมากเลยนะเท่าที่ผมเห็นในตลาดเนี่ย
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ recommend อะไรมากนะ
ค่ะได้พี่หวานงั้นพี่หวานช่วยหาหุ้นเด็ดให้ม่อนหน่อยนะวันที่สิบสาม สิบสี่ตุลา ให้กับแฟนๆรายการ
สิบสามสิบสี่ตุลาเหรอฮะ
อืมอืมอืม
ผมฝากไปวันศุกร์แล้วกันเนาะ
วันศุกร์ก่อนวันที่สิบสามนะเอาแบบสดๆร้อนๆพิเศษเลยนะ
อ่าฮะได้ ได้ พอสิบสามสิบสี่ผมมี
ได้
ต้องต้องมีไปอบรมที่วินเซอร์
ได้ได้พี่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 หวานหาให้แฟนๆหน่อยนะวันนี้ขอบคุณมากเนาะพักพักกันนิดหนึ่งพักหลบฝนเนาะ
ได้ ครับได้ครับครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ